สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้า โอสุคนธ์ทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะบนเสาไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง มีทั้งสายไฟแรงสูง สายไฟแรงต่ำและสายสื่อสารค่ะ และที่บอกว่ารกรุงรังนะคะ ก็คือสายสื่อสารนั่นแหละค่ะ แล้วสายสื่อสารเนี่ยก็มีทั้งสายที่แบบพาดแบบถูกกฎหมาย กับพาดแบบไม่ถูกกฎหมายนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีการจ่ายเงินค่าพาดสายนะคะ แล้วก็รวมถึงมีสายที่เลิกใช้ไปแล้ว ที่เรียกว่าสายตายค่ะ ล่าสุดนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านมท.1นะคะ สั่งการให้การไฟฟ้าเนี่ยไปเร่งตรวจสอบ และดำเนินการเรียกเก็บค่าพาดสายสื่อสารที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายของหน่วยงานทั้งภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะขานรับนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ เร่งตรวจสอบและดำเนินการเรียกเก็บค่าพาดสายสื่อสารที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอะไรอยู่บนเสาไฟฟ้าบ้างนะคะ และมีสายสื่อสารที่พาดสายไม่ถูกต้องตามกฎหมายมากน้อยแค่ไหนนะคะ แววๆตัวเลขว่าสูงถึง 6,000 กว่าล้านบาททีเดียวค่ะ มาถามชัดๆนะคะ กับรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครองประสิทธิ์นะคะ รองคะบนเสาไฟฟ้าเนี่ยโอ้มันมีสายหลายชั้นมากเลยอ่ะมีอะไรบ้างคะ
ในระบบจำหน่ายบนเสาไฟฟ้าเราเนี่ยอันดับแรกเลยสูงสุดบนสุดก็คือระบบจำหน่ายแรงสูง ถัดมาก็เป็นระบบจำหน่ายแรงต่ำไอ้ที่ล่างสุดก็คือสายสื่อสารของผู้ประกอบการหรือเรียกว่าโอเปอเรเตอร์
สายต่ำสุดนี่คือสาย
สื่อสาร
สื่อสารนะคะเอ๊ะแล้วบอกว่ามีสายสื่อสารที่ไม่ถูกกฎหมาย
ครับผม
อยู่บนเสาไฟฟ้าตั้งเยอะอะมากน้อยแค่ไหน
สายสื่อสารที่จะพาดโดยถูกกฎหมายได้เนี่ยต้องขออนุญาตผ่าน2หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานแรกคือกสทช.แล้วก็การไฟฟ้าที่รับผิดชอบเสาตรงนั้นที่เป็นเจ้าของเสา ต้องผ่านการอนุญาตทั้ง2หน่วยงานนี้ถึงว่าถูกต้องตามกฎหมายครับผม
ก็คือต้องมีกสทช.
ครับผม
กับการไฟฟ้า
ถูกต้อง
แล้วที่พาดกันอยู่เนี่ยมันไม่ถูกกฎหมายมากน้อยแค่ไหนคะ
มีสายสื่อสารที่ไม่ได้ขอถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่ละเมิดเนี่ยประมาณ 30% ของสายสื่อสารทั้งหมด
ล่าสุดอย่างที่มท.1 บอกว่า สายที่มาละเมิดพาดไม่ถูกต้องไม่ได้ขอเนี่ยก็คือไม่ได้จ่ายค่าพาดสายเลย
ใช่ครับ
ติดหนี้อยู่ให้การไฟฟ้าเนี่ยต้องไปเร่งดำเนินการจัดการให้ถูกต้อง PEA ทำอะไรบ้าง
เราเชิญผู้ประกอบการที่พาดสายสื่อสารเนี่ยให้มาตรวจสอบร่วมกับเรา เพื่อให้ยืนยันว่าไอ้สายเส้นนี้ไม่ได้ขออนุญาตนะวันนี้มันยากตรงที่ว่าในเส้นที่มันอยู่บนเสาเนี่ยมันมีทั้งอนุญาตและไม่อนุญาตเราต้องมาตรวจสอบร่วมกันให้ได้ว่าเส้นไหนไม่ได้อนุญาตไม่ถูกต้อง
มองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าเส้นไหน
ใช่ครับ ที่สำคัญคือโอเปอเรเตอร์ต้องให้ความร่วมมือที่จะมาตรวจสอบถ้ายืนยันตรงกันเราก็จะเอาเข้าระบบให้ถูกต้องเพราะนั้นนี่คือการบ้านของ PEA ที่จะต้องเร่งรัดให้ผู้ประกอบการหรือผู้พาดสายสื่อสารเนี่ยมาตรวจสอบร่วมกับเราถ้าไม่มา
ตัดเลยได้ไหม
ไม่ก็อาจจะได้ก็ต้องฟ้องก่อนแล้วก็แจ้งให้ส่วนเกี่ยวข้องทราบ
แสดงว่าถ้าผู้ประกอบการไม่ให้ความร่วมมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคงต้องมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับผู้ประกอบการสายสื่อสาร
ใช่ครับ
ตามข่าวนี่บอกว่ามีสายที่ละเมิดที่มาพาดโดยไม่จ่ายเงินค่าพาดสายเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าล้าน
หัวใจของมันก็คือเราต้องไปตรวจสอบร่วมกันที่หน้างานที่จุดนั้นว่าจริงๆแล้วมันมีการพาดสายที่ยังไม่ได้ขออนุญาตที่ถูกต้องเนี่ยมันประมาณนั้นหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเรามีข้อมูลทางฝั่งเราเนี่ยประมาณ 6,000 ล้าน
นอกจากนี้เนี่ยยังมีสายตายคือสายที่ไม่ได้ใช้งานแล้วและยังรกรุงรังอยู่แบบนั้นน่ะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่ สายตายเนี่ยคือสายที่ไม่ได้ใช้งานอย่างที่คุณสร้อยฟ้าว่านะครับซึ่งตอนนี้เราก็คาดว่ามีประมาณสัก 10%
แสดงว่าวันนี้เนี่ยบนเสาไฟฟ้านะคะมีสายที่พาดโดยไม่ถูกกฎหมายสายที่เป็นสายตายไม่ได้ใช้งานแล้วอยู่บนนั้นด้วยแล้วสายสื่อสารที่พาดอย่างถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงคะ
สายสื่อสารที่พาดถูกต้องตามมาตรฐานตามกฎหมายนะครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับว่ามันต้องพาดบนคอนสื่อสารคอนเหล็ก
อ๋อมันจะมีคอเหล็กแนวขวาง
ได้ตามมาตรฐานนะครับแล้วมันก็จะสวยปลอดภัย
แต่บางที่เนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องเป็นระเบียบอย่างนี้สิ
ใช่ครับใช่ครับโดย PEA กับกสทชกสทชเป็นเจ้าภาพหลัก PEA เป็นเจ้าภาพรองในการที่จะจัดระเบียบตรงนี้ PEA จะเป็นคนจัดเตรียมคอนสื่อสารแล้วก็กสทชเป็นก็จะเชิญผู้ประกอบการมาร่วมจัดให้มันถูกต้องตามมาตรฐาน
ประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารและก็รวมถึงการเรียกเก็บค่าพาดสายนี่คืออะไรบ้างคะ
ประโยชน์เห็นชัดๆเลยก็คือ ความสวยงามความปลอดภัยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเงินที่รัฐจะได้มาจากการพาดสายการเช่าพาดสายมันก็ได้เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นนะครับ และสายตายก็จะลดลง
สายที่อยู่บนเสาไฟฟ้าควรต้องเป็นสายที่ใช้งานได้จริงๆ
ใช่ครับ
เกิดประโยชน์จริงๆนะคะไม่ใช่เลอะเทอะเกะกะและแถมไม่จ่ายค่าพาดสายด้วย
ใช่ต้องจัดการตรงนี้คือเก็บค่าพาดสายให้ถูกต้องอันนั้นคือจัดระเบียบสายด้วย
จัดระเบียบสายสื่อสารนะคะให้มีแต่สายที่ใช้งานได้
ครับผม
เกิดประโยชน์จริงๆกับประชาชนนั่นเอง
ใช่ใช่
นะคะเอาละค่ะวันนี้ได้ความรู้กันไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณสร้อยฟ้า
สวัสดีค่ะ